ก็เรน่าก็กินอันนี้ด้วย อันนี้คืออะไร มันจะไปเทใส่ขวดเนี่ยนะ น้ำครึ่งหนึ่งสมมติว่าเป็นนี่เป็นน้ำนะ ครึ่งหนึ่งแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็กินเลย การกินเนี่ยเพื่อจะทำให้ร่างกายของเรา กินสิ่งเนี้ย มันจะทำให้ร่างกายของเราอะเหมือนกับว่าก่อนก่อนมื้ออาหารเนี่ย มันจะเป็นคุณสมบัติของเขาจะมีเป็นไฟเบอร์ชนิดพิเศษ เป็น fiber matrix แล้วมีโมเลกุลตัวเดียวกับ น้ำตาล ดังนั้นพอกินปุ๊บเราจะมีรู้สึกอิ่ม อิ่มนาน แล้วมันรู้สึกสดชื่น เพราะว่าร่างกายได้น้ำตาลคือกลูโคส ทีนี้เราก็กินอาหารเข้าไป อยากกินอะไรก็กินได้
อืม
ข้อดีตรงนี้เราจะได้ไม่มีเครียด เพราะก่อนหน้านี้เขาบอกอยากกินนั่นอยากกินนี่อยากกินนู่น
อืม
มันเครียดอ่ะ มันไม่มีความสุขนี่แหละเรน่าก็ทำอันนี้ คือกินก่อนอาหาร มื้อหนึ่งก่อนประมาณสิบ สิบถึงสิบห้านาที ก่อนมื้ออาหาร
อืม
ตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นแค่นั้นเอง กินแบบเนี้ย
อืม
ก็เลยทำให้น้ำหนักจะค่อยๆลด แต่เราต้องเข้าใจนะ มันจะไม่ลงแบบฮวบนะ แต่มันจะร่างกายจะงงในช่วงแรก แต่เราต้องทำความเข้าใจว่าทำไมเราทำเพื่ออะไร การลดน้ำหนักของเรามันดีต่อใครดีต่อเรา แต่บางทีไม่ดีต่อเราคนเดียวดีต่อลูก ตาดำๆนะนอนอยู่นะ
คุกล้านกับบ่ทัน
<laughs> เพราะว่าถ้าเกิดเรามีโรค
แม่น
เงินเราก็ไปหาไม่ได้ ไปทำงานทำไร่ทำสวนอะไรก็ไม่ได้ สู้ดีเราโฟกัสที่ร่างกายเราดีกว่า มาเอาความรู้ จากหนูนี่แหละเนาะโอเคไหม
จ้ะ